สวัสดีครับ คลิปวันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะครับ ก็อยากจะ นำเสนอในเรื่องของเสียงนะครับ กับสำเนียงนะครับ ซึ่งยังมี นักดนตรีหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังสับสนเกี่ยวกับเรื่อง คำว่าเสียงกับสำเนียงนะครับ อย่างเช่นไปใช้คำว่าเสียงสากล เสียงสากลมันไม่มี นะครับ และไปพูดเสียงไทย เสียงไทยมันก็ไม่มี ต้องแยกให้ออกนะครับว่าคุณลักษณะของเสียงเนี่ยก็คือคุณลักษณะของเครื่องดนตรี ตรงนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่จะโชว์ความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยของในแต่ละชาตินะครับ หรือแม้กระทั่งทางของสากลเนี่ยมันคือรูปแบบของบันไดเสียง ซึ่งบ่งบอกถึง ความเป็นลีลานะครับ ลีลา กลุ่ม โทนของเขาเนี่ยจะอยู่ในบันไดเสียงอะไรนะครับ อย่างสมมติว่าจะเป็นเจ็ดเสียงเท่าเนี่ย เฉลี่ยเจ็ดเสียงเท่าเนี่ยเราก็จะอนุโลมว่าเป็นบันไดเสียงที่คนไทยชอบใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก diatonic เนี่ยหรือพวก major scale minor scale harmonic scale melodic scale พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นที่ดนตรีสากลนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังนำเสนอในวันนี้ก็คืออยากให้แยกให้ออกระหว่าง เสียงกับสำเนียงนะครับ วันนี้เสียงก็ง่ายๆมากนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างวันนี้ผมเอานี้มาให้ดู นี่คือเสียง นะครับ อย่างนี้คือเสียง คือเสียงซอนะครับ และสำเนียงล่ะครับ สำเนียงจะเกิดจากอะไร สำเนียงก็จะเกิดจากรูปแบบที่เรากำลังจะเล่นนะครับ สมมุติว่าผมเล่นลักษณะของซอคันนี้นะครับ เป็นลักษณะเจ็ดเสียงเท่านะครับ ลองดูว่าเจ็ดเสียงเท่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมถ้าคนเล่นกับดนตรีสากลเยอะๆจะรู้สึกมันเพี้ยนๆนะครับ มันเหน่อๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นบันไดเสียงนะครับ เฉลี่ยเท่า ซึ่งเวลาหลายๆท่านเนี่ยสีซอหรือหัดซอเนี่ยในทางดนตรีไทยก็จะมีครูอยู่สองประเภทนะครับ ครูประเภทที่หนึ่งก็คืออนุรักษ์เลย ก็คือพยายามใช้นิ้วเท่าเลยนะครับ พยายามใช้นิ้วเท่า ฉะนั้นสำเนียงเขาก็จะออกมาเป็นอัตลักษณ์ของเขา แต่สมัยใหม่นี้ก็พยายามจะปรับนิ้ว คือพวกซอเนี่ยเป็นพวก fretless มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันสามารถปรับได้ตามที่ผู้เล่นมีความสามารถจะปรับระบบนิ้วอย่างไรก็ได้นะครับ จะปรับได้ตามนั้น เมื่อกี้ผมทำเสียงไทยไปแล้ว ต่อไปผมจะไล่แบบเสียงสากลนะครับ จะเห็นว่ามันมีความต่างกัน ถ้าเป็นเสียงไทย ผมไม่ทราบว่าแยกแยะออกไหมนะครับ อันนี้คือกำลังจะบอกว่าเสียงกับสำเนียงมันคนละเรื่องกัน เวลาจะไปพูดหรือจะไปสอนใครจะไปให้ความรู้ใครก็อย่าสับสนนะครับ ส่วนลีลาเทคนิคนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับสำเนียงนะครับ เป็นรูปแบบเป็นสไตล์นะครับ เป็นลีลา อย่างเช่นซอไทยเนี่ยชอบมักจะมีการลักษณะของการ bending นะครับ เห็นไหมฮะ หรือแม้กระทั่งการการประนะครับ ซึ่งจริงๆการประในสมัยก่อนเราถูกเราถูกสอนว่าสำหรับซออู้นะครับ หรือการพรมนะครับแต่ว่า เห็นไหมครับซึ่งจริงๆเทคนิคนี้ปกติเราจะใช้ในซออู้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสมมติผมสีไปให้เกิดสำเนียงสำเนียงหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นเป็นลีลานะครับ เป็นลีลาของการเล่นซอของแต่ละคน ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับสำเนียงนะครับ สำเนียงคือในระบบของ สเกลที่เราเล่นในเคลื่อนไหวไปแบบไหนนะครับ อย่างถ้าเป็นพวกซอกันตึงก็จะชอบกันแบบนี้ นะฮะโหนกันขึ้นมาเลยครับ อย่างนี้ก็คือเป็นสไตล์นะครับ บางทีพอสไตล์ปุ๊บมันก็จะสร้างสร้างเสริมความเป็นชัดในเรื่องของสำเนียงในแต่ละชาติมากขึ้นด้วย ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็แค่ทำให้ดูนิดเดียวว่าเสียงกับสำเนียงนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะไปพูดอะไรนะครับ โดยเฉพาะวงการขลุ่ยเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ไปสอนแล้วก็ผิดนะครับ แล้วก็บางทีก็ต้องยอมรับด้วยว่ามันผิดก็ต้องผิดนะครับ อย่าตะแบงนะครับ แล้วก็อย่าหัวแข็งนะครับ มีอะไรศึกษาดนตรีนะครับ ปรึกษากันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ทำให้ดูง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ